สวัสดีตอนเช้าครับผม403มาแล้วครับมาเทียบใครกันดีกว่าครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผม1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16 17 18 19 20 2 1 22 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 30 3 1 3 2 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51, 52, 53, 5อ 55, ห6 57, 58, 59, 6ห้า 62, 63, 64, 6้าห 60 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 เจ็ด81 8 2โอเคครับผมเช้านี้ได้82องฟองครับผมเจอกันตอนเย็นครับบ๊ายบายสวัสดีตอนเย็นครับผมต่อจากเมื่อเช้าเนะได้ไป82ฟองนะครับมาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ83 แปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกโอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบหกฟองครัผมไว้มาเก็บขายด้วยกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ